ตอนนี้เราอยู่ในคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเรื่องสัญลักษณ์แทนการบวก พิจารณาอนุกรม a1 บวก a2 ไปเรื่อยๆ จนถึง an ตัวนี้ครับ เราสามารถที่จะลดรูปมันได้นะครับ หรือเขียนให้มันสั้นลงได้ โดยใช้สัญลักษณ์ซิกมาเข้ามาช่วยในการเขียน ตรงนี้เราจะอ่านว่า summation ของ ai โดยที่ i เท่ากับ1ถึง n ค่า i ตรงนี้คือค่าดัชนีครับ นะฮะ มันจะขึ้นไปตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆ จนถึง n เป็นลักษณะอย่างนั้น นักเรียนมาดูตัวอย่างครับ summation ของ i กำลัง2โดยที่ i เท่ากับ1ถึง5ครับ i เท่ากับ1ถึง5แบบนี้ ถ้า i เป็น1ครับ นักเรียนจะได้พจน์นี้1กำลัง2ถ้า i เป็น2นักเรียนจะได้พจน์นี้คือ2กำลัง2ถ้า i เป็น3ได้นี้ ถ้า i เป็น4ถ้า i เป็น5ได้ตัวนี้ เราจะเห็นว่าลักษณะของพจน์ต่างๆ หลังจากที่เราแทน i ลงไปแล้วเนี่ย มันต้องอยู่ในรูปของการบวกกัน นี่คือ summation มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถัดไปครับ ตัวอย่างถัดไป summation ของ 2k ลบ1โดยที่ k เท่ากับ1ถึง4เราแทนค่า k ไปเรื่อยๆครับ ดัชนีมันบอกไว้ แทน k เป็น1ครับ แทน k เป็น2ครับ แทน k เป็น3ครับ แทน k เป็น4ครับ พจน์ทุกพจน์ที่หลังจากแทน k เข้าไป มันก็ต้องอยู่ในรูปของอนุกรมหรือการบวกกันในลักษณะแบบนี้ สังเกตครับจากข้อ 1 และก็ข้อ 2 ตรงนี้ ตัวดัชนีเนี่ยเราจะแทนเป็นตัว i ก็ได้หรือเราจะแทนเป็นตัวแปร k ก็ได้ หรือเราจะแทนเป็นตัวแปรอื่นก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรา แต่โดยส่วนใหญ่บอกไว้เลยนักเรียนจะเจอในลักษณะที่เป็นตัวแปร i เสมอนะครับ เป็นตัวแปร i เยอะเลยครับที่เราจะเจอนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่าเราสามารถแทนเป็นตัวแปรอื่นก็ได้ มาดูถัดไปครับ ตัวอย่างนี้ summation ของ i บวก1โดยที่ i เท่ากับ3ถึง7สังเกตครับ มันจะไม่เหมือนกับตัวอย่างแรกกับตัวอย่าง 2 ตรงนี้ดัชนี i มันจะเริ่มที่3ครับ มันจะไม่ได้เริ่มที่ 1 แต่ก็ได้เหมือนกันครับ เราแทน i เป็น3ครับ แทน i เป็น4แทน i เป็น5ไปเรื่อยๆครับจนถึง 7 แล้วทุกพจน์ก็อยู่ในรูปของการบวกกันแบบนี้ เราก็สามารถทำได้ นักเรียนครับ ทีนี้มาดูทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสัญลักษณ์แทนการบวก ทฤษฎีบทจำเป็นครับจำเป็นยังไงฮะ ถ้าเกิดเราเจอตัวนี้ครับซิกมาของ 2i โดยที่ i เท่ากับ1ถึง5อย่างเงี้ย ไอตรงเนี้ยทฤษฎีบทอาจจะไม่จำเป็น เพราะอะไรครับ เพราะเราสามารถแทน i เป็น 1 2 3 4 5 ได้ แทน i เป็น 1 ครับ แทน i เป็น 2 ครับ แทน i เป็น 3 ครับ แทน i เป็น 4 แล้วก็แทน i เป็น 5 นะครับ มันไม่ยากต่อการคิดและมันก็ไม่เสียเวลาด้วยนะครับ เสร็จแล้วเอามาบวกกันก็จบได้คำตอบ แต่กลับกันฮะในกรณีที่เป็น summation หรือ sigma ของ 2i โดยที่ i เท่ากับ1ถึงไม่ 5 แล้วฮะถึง 100 แบบนี้นักเรียนจะเกิดปัญหาทันทีเลย เพราะนั่นหมายความว่านักเรียนต้องแทน i นะครับไปเรื่อยๆ จนถึง i เป็น 100 แล้วเอามาบวกกัน เวลาที่ใช้ในการพิจารณามันจะเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีทฤษฎีบทเกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่ใช้ในการบวก ขึ้นมาช่วยนะครับ ทฤษฎีบทที่ 1 ครับเขาบอกว่าอะไร summation ของ c ฮะ c เป็นค่าคงที่ใดๆนะฮะ summation ของ c โดยที่ i เท่ากับ1ถึง n เนี่ยมันคือ n คูณ c อย่างเช่น summation ของ 2 โดยที่ i เท่ากับ1ถึง10 อย่างเงี้ยฮะ จริงๆมันก็คือ 2 ถ้า i เป็น 1 มันก็คือ2ฮะ ถ้า i เป็น 2 มันก็คือ2ฮะ ถ้า i เป็น 3 มันก็คือ 2 หรือพูดง่ายๆ ก็คือมันคือ 2 10 ตัวกำลังบวกกันอยู่ แบบนี้นักเรียนไม่ต้องเอา 2 10 ตัวบวกกันก็ได้ เพราะตรงนี้มันคือ 10 คูณ 2 ตามทฤษฎีบทที่ 1 เขาบอกไว้อย่างนั้น ทฤษฎีบทที่ 2 ครับ summation ของ c คูณ ai c ฮะ เราสามารถดึงออกมาหน้า summation ได้ ทฤษฎีบทที่ 2 เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ตัดไปที่บทที่ 3 ครับ ถัดไป อันนี้สำคัญ summation ของ ai บวก bi ครับ ถ้า ai กับ bi นะฮะ อยู่ในรูปการบวกหรือลบกันแบบนี้ลูก หนูสามารถแทง summation เข้าไปหา ai และ bi ได้ แต่ย้ำนะครับ ต้องอยู่ในรูปการบวกหรือลบกันเท่านั้น ถ้า ai คูณกันอยู่หารกันอยู่ เราเอา summation เข้าไปหา ai กับ bi ไม่ได้นะครับ มันไม่เหมือนกับเรื่องลิมิต นั่นคือความแตกต่างนะครับ ทีนี้พอข้อ4ฮะ ข้อ 5 แล้วก็ข้อ 6 ครูอยากให้เราดูไปด้วยกันเลยนะฮะ ตรงนี้อยากให้ดูเป็นเซตเดียวกัน summation ของ i ครับ โดยที่ i เท่ากับ1ถึง n summation ของ i กำลัง2 summation ของ i กำลัง3 summation ของ i โดยที่ i เท่ากับ1ถึง n เนี่ย เราสามารถหาค่าได้ก็คืออย่างนี้ฮะ n ส่วน2คูณ n บวก1 summation ของ i กำลัง2ก็คือ n ส่วน6คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1 summation ของ i กำลัง3ครับ ก็คือตัวนี้ฮะ ก็คือ summation ของ i กำลัง2โทษทีก็คือ summation ของ i นั่นแหละ เสร็จแล้วก็ยกกำลัง2ก็คือข้อ4หามาแล้วก็ยกกำลัง2จะเป็น summation ของ i กำลัง3ทันทีเลยเนาะ อันนี้คือลักษณะของการใช้ทฤษฎีบท ทีนี้เราลองมาใช้กัน ตัวอย่างที่ 1 ครับ จงหาผลบวก 20 พจน์แรกของอนุกรม summation 2i บวก5ทั้งหมดกำลัง2โดยที่ i เท่ากับ1ถึง n หาผลบวก 20 พจน์ครับ เราจะเชื่อมโยงไปถึงวิดีโอเดิมฮะ ผลบวกของ 20 พจน์แรกก็คือ s 20ฮะหรือ s 20นั่นเองนะครับ เราจะหาผลบวกของมัน เราหา Sn มาก่อนแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะครับ summation ของ 2i บวก5ทั้งหมดกำลัง2นักเรียนระวังนะ เราไม่สามารถที่จะ take summation นี้เข้าไปหา 2i กับ 5 ได้ทันที เพราะอะไร เพราะ 2i บวก 5 มันยกกำลัง2อยู่ ใช้ทฤษฎีบทนั้นไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องเอากำลังสองตรงนี้เข้าไปในวงเล็บก่อน หรือทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ แล้วก็ค่อย take summation เข้าไป เพราะเมื่อเราทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้วเนี่ยแต่ละพจน์อยู่ในรูปการบวกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถ take summation เข้าไปได้ตามทฤษฎีบทที่ 3 พอ take เข้าไปแล้วฮะ summation ของ 4i กำลังสองนักเรียนสามารถดึง 4 ออกมาข้างหน้าได้ฮะ ค่าคงที่นี้ตามทฤษฎีบทที่ 2 นั่นเองนะครับ 20 ก็เช่นเดียวกันครับ พอสุดท้ายฮะ summation ของ 25ฮะอันนี้ง่ายเลยฮะทฤษฎีบทที่ 1 มีค่าเท่ากับ 25 คูณ n นะครับ ที่เหลือซิกมาของ i กำลังสองจะมีค่าเท่ากับนี้กับนี้ อันนี้ตามทฤษฎีบทนะครับ ทีนี้เราได้ Sn มาแล้ว Sn คืออย่างนี้ ผลบวก 20 พจน์ก็แทน n เป็น 20 ก็จบได้ออกมาเป็น 16,180 ถัดไปครับ ตัวอย่างที่ 2 จงหาผลบวกของอนุกรมนี้ฮะ ผลบวกของอนุกรมนี้ ซึ่งเขาถามหาผลบวกของอนุกรม เขาไม่ได้บอกว่าหาผลบวกของอนุกรมบวกกันกี่พจน์นะครับ สังเกตเนาะ เรายังติดค่า n อยู่อีกแบบนี้ ดังนั้นคำตอบสุดท้ายมันต้องติดเป็นค่า n แน่นอน ซิกมาครับ สามารถ take เข้าไปข้างในได้ตามที่บทที่ 3 พอ take เข้าไปแล้วครับ ซิกมาของ i กำลัง 3 อันนี้ก็ใช้ทฤษฎีบทสุดท้ายเลยทฤษฎีบทที่ 6 อันนี้ก็ใช้ทฤษฎีบทที่3นะครับ ช่วยในการพิจารณาที่4นะฮะโทษที อันนี้ที่ 4 ช่วยในการพิจารณา อันนี้ก็ใช้ทฤษฎีบทที่ 1 ช่วยในการพิจารณาได้เลยนะครับ ออกมาก็ได้เป็นแบบนี้ จัดรูปนิดนึงก็จะได้คำตอบ นี่คือผลบวกของ n พจน์ ตัวอย่างที่ 3 ครับ จงหาผลบวกของ summation ของ 3i ลบ2โดยที่ i เท่ากับ1ถึง6โดยที่ i เท่ากับ4ฮะโทษที โดยที่ i เท่ากับ4ถึง6ปัญหาของข้อ 3 มันจะไม่เหมือนกับข้อ 1 ข้อ 2 ตรงที่เราไม่ได้เริ่มที่ 1 ครับ แต่เราเริ่มที่ 4 ดังนั้นในการพิจารณาเนี่ย เราจะพิจารณาไม่เหมือนกับข้อ 1 ข้อ 2 เราใช้ทฤษฎีบทไม่ได้ทันที เราต้องมองอย่างนี้ฮะ ถ้าเราหา summation ตั้งแต่1ถึง6เราก็ได้พจน์ที่ 1 กับพจน์ที่ 2 พจน์ที่ 3 พจน์ที่ 4 พจน์ที่ 5 แล้วก็พจน์ที่ 6 บวกกัน แต่เราไม่เอาพจน์ที่ 1 กับ 2 กับ 3 ครับ เราเอาตั้งแต่พจน์ที่ 4 ดังนั้นถ้าเราจะใช้ทฤษฎีบท เราต้องหา summation ของพจน์ที่1ถึง6ก่อนนะครับ โดยที่ i เท่ากับ1ถึง6ลบด้วย1ถึง3ฮะ ลบตรงนี้ออกไป แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบได้เป็น 39 ตรงนี้ ใช้ทฤษฎีบทได้เหมือนกัน แต่ทฤษฎีบทย้ำนะครับ ค่าดัชนีมันจะเริ่มที่ 1 เท่านั้น ถัดไปครับตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่ 4 summation ของ 4 หารด้วย 4i ลบ3คูณ 4i บวก1ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะเอา summation เข้าไปข้างในได้ทันที เพราะมันไม่ได้อยู่ในรูปการบวกกันลบกัน มันอยู่ในรูปการหารการคูณกันนะครับ ดังนั้นนักเรียนต้องสังเกตครับ โดยการสังเกตตรงนี้เหมือนกันกับลักษณะของลิมิต สังเกตนะเป็นลักษณะเดียวกันเลย พอเราแตกได้เป็นอย่างนี้ปุ๊บเราลองแทนค่า i ลงไปดู i เป็น1ฮะได้เป็นพจน์นี้ i เป็น2ได้เป็นพจน์นี้ i เป็น3ได้เป็นพจน์นี้ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆแล้วเราจะพบว่ามันมีเรื่องของการตัดทอนกัน พจน์ที่1ครับ1ลบ1ส่วน5เนี่ยตัวหลังฮะ มันจะตัดกับตัวหน้าตัวหลังตัดหน้าหลังตัดหน้าหลังตัดหน้าไปเรื่อยๆสุดท้ายนักเรียนจะเหลือแค่1ตัวแรกเพื่อนกับตัวนี้ฮะตัวหลังเพื่อนนี่คือ Sn ฮะเพราะนี่คือผลบวกของ n พจน์ จะหาผลบวก20พจน์ก็แทน20เข้าไปได้เป็น80ส่วน81นี่คือ summation ครับ นี่